ตื่นเช้าขึ้นมาก็บ่พ้นเฮ็ดกับข้าวดอกพี่น้อง มามื้อนี้ยายสิพามาเฮ็ดกับข้าว ว่ายายมีบักบวบ มีบวบเหลี่ยม แต่ตาเลามักผัด แต่ยายบ่มักผัด กินกับข้าวบ่อุ่นท้องพี่น้องจ๋า ต้องเฮ็ดเผ็ดๆ นัวๆ นี่ ยายก็เลย มีแต่อ่อมกับอ่อม กินกับข้าวเหนียวมันจั่งแซ่บพี่น้อง ยายก็บ่มักปานใดผัด กินแล้วบ่อุ่นท้องพี่น้องจ๋า ยายก็เลยสิมาหั่นหมู เฮ็ดเบิดเลยนี่ สอง อ่อมใส่บวบเหลี่ยม คันผัดแล้วยายก็กินบ่อุ่นท้องพี่น้อง ผัดใส่หมูใส่ไข่ ยายก็บ่ค่อยมักปานใด ต้องหาแจ่วมาจ้ำอีก อันนี้เฮาเฮ็ดแบบเผ็ดๆ นัวๆ ใส่หอมใส่ผักอีตู่เข้าไป มันปะทรงแซ่บกว่าผัดอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ยายก็เลยสิอ่อมอีกเหมือนเดิม มื้อวานก็อ่อมบักเขือยาวไปแล้ว ใส่เนื้องัว มื้อนี้สิอ่อมหมูพี่น้อง เอาแต่อ่อมอยู่นี่ละจ้า ส่วนมากคนอีสานเฮาก็บ่ค่อยมักดอกอันผัด แต่ตาลาวก็กินได้ทุกอย่างก็เลย อ่อมดีกว่า มันมีเผ็ดมีนัวอยู่ในนี้ รู้สึกว่ากินแล้วมันอุ่นท้อง มีแฮงท้องอยู่ หมูประมาณ 3 ขีด สิอ่อมเบิด กินอยู่คาบเที่ยงพู้นแหล้ว ผัดคะนงคะน้าอิหยังก็เบื่อเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อ่อม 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 ตำตะไคร้ พริก หอมแดง เผ็ดเผ็ดจัดจ้านนัวนัว แซ่บ ผัดตาลาวก็มักโพดแล้ว แต่ว่าอ่อมลาวก็กินคือเก่า พ่อใหญ่ไทย สามลูก สามลูกใส่หมดเลย อันนี้ยายบ่ได้ปลูกดอก ซื้อเขาเจ้าเอา ซื้อนำชาวบ้านน่ะพี่น้อง ชาวบ้านเฮานี่ล่ะ แลกเปลี่ยนกัน เพิ่นมีหนึ่ง เฮามีหนึ่ง ต่างคนต่างเปลี่ยนซื้อกันกิน เพิ่นซื้อบักม่วงนำเฮา เฮาก็ไปซื้อบักบวบนำเพิ่น <laughs> ลบเหลี่ยมออก ก็บวบเหลี่ยมมันก็สำหรับผัดละวะ อ่อมก็สิได้คือกันละวะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ให้ยายเฮ็ดก่อนเด้อจ้า